โดนแล้วตัวแรกมาแล้วโอ้โหมีไซส์ด้วย น่าโดนน่าโดน ตัวสั้นตุ๊บเฮ้ย โดนแล้ว โอ้โดนจนได้นะครับผม <laughs> ไซส์สวยด้วยนะเจมส์ โดนแล้ว โอ้โห ของตัวเริ่มเลยครับ ใหญ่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  ขึ้นคอน นี่โดนเลยโดนเลย โดนอีกแล้ว แต้มที่5ครับเดินกลับมาเรื่อยๆนะกลับมาจะไปรถนะครับผมเพื่อจะกลับบ้านอ่ะ โดนอีกแล้วนี่ ครับผมก็สวัสดี วันฝนตก <laughs> เดินตีพักแล้วมันก็เปิดคลิป <laughs> ดูครับทีแรกมันก็ตกเบาๆนะ หลังๆก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น <laughs> แล้วยืนอยู่ตรงนาเนี่ยตามกลางนานะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีลมมีอะไรนะลมก็มีแต่ไม่แรงมาก ยังคิดอยู่ครับตัดสินใจกลับบ้านหรือว่าจะตีต่อ แต่ตอนนี้หลังเริ่มเปียกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมว่าจะมีแต้มหรือเปล่า มีกัดตุ๊บหนึ่งแล้วครับผมแต่ไม่โดน ไป ลองดูครับ เดี๋ยวถ้ามันแรงกว่านี้เดี๋ยวก็ไม่ตีแล้วครับผม พอแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไปลุยกันเลยครับ โดนจริงๆเลย โดนแล้วตัวแรกมาแล้วโอ้โหมีไซส์ด้วย โดนแล้วตัวแรกมาแล้วโอ้โหมีไซส์ด้วย น่าโดนน่าโดนโอ้โหเต็มปากเลยครับผม อ้วนเลยอะ โดนแล้ว อ้วนเลย อ้วนตุ๊บเลย โอ้โหหาตั้งนานนะครับฝนตกด้วย แป๊บนึงครับผมใช้ gripper กันครับ เต็มปากเลย อ้วนตุบ มันน่าโดนน้ำน้อยๆนะครับน้ำไม่เยอะหรอก นี่โอ้โห อ้วนสั้นเลยอะ <laughs> สั้นปุ๊กเลย3 ขีดครับประมาณนี้เนี่ยโอ้โหมันสั้นเหมือนปลาพิการนะ <laughs> แต่มันไม่พิการนะครับผม มันครบ32แล้วเนี่ยดูดิหางเหิงมีหมด ขัดเม่นยางแคะสีดำ เต็มปากเลยแต้มแรก แต้มแรกวันฝนตก นะครับลงไม่ตลอดเลยอะแรงมั่งเบามั่ง โอเคลุยต่อครับผม
เต็มหน้าเลย
น่ากัดจังเลยปลา เมื่อกี้ลากมาเฉยเลยปุ๊บอย่างเลยแน่นเลยอย่างเลย เต็มปากเลย
มันกัดง่ายดีกันนะ
เนี่ยมุมเนี่ยหัวมุมเนี่ย ตัวสั้นตุ๊บเฮ้ย โดนแล้ว โอ้โดนจนได้นะครับผม ตัวสั้นตุ๊บเฮ้ย โดนแล้ว โอ้โดนจนได้นะครับผม
เฮ้ยใส่เลยเคาะแล้วเอาเรื่องเลย
สายสวยนะเจมส์
สวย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 เลย
โอ้ยเดี๋ยวติดหมิ่นเปล่า <laughs> คีบก่อน โอ้สายสวยสายสวยสายสวยสาย โดนจนได้นะครับท่ามกลางสายฝน
ใบดีๆไม่ชอบชอบใบเคาะก็เหมือนกัน
อย่าหลุดนะอย่าหลุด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  เจมส์เอา สวิงก่อนเลย
ได้
สวิงก่อนสวิงก่อนเดี๋ยวใส่สวิงก่อนนะครับผม เนี่ยกัดเม่นยางแคะ โอ้โหสายงามสายงาม โอเคนี่ได้แล้วครับไม่กลัวหลุดแล้ว
โอ้มันก็ไปแอบอยู่ตรงนู้นสักไกลเลย
โดนนะ นี่ครับ สายอ้วนๆเลยนะอ้วนๆอ้วนๆสั้นๆนะปลาเนาะ
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
<laughs>
อ้วนแต่มันสั้นไง
เนี่ยสั้นตุ๊บเลยพอๆกันเลยไซส์
โดนน็อกหรือเปล่า
แต้มที่สอง กัดเม่นยางแคะครับผม ได้เรื่องเลยฝนก็ตก เอาโอเคครับผมลุยต่อ
แต้มสวยเลยสองแต้มอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ตีไปตีมาตีจนกัดอ่ะ
มันก็ไม่ตรงดีเลย
ครับผม ก็ลุยกันต่อครับ เมื่อกี้ไปนั่งพัก ฝนมานะ ฝนตกแรงเลยครับเมื่อกี้นี่ ตอนนี้หยุดแล้วครับเนี่ย ขอมาตีต่อครับเหลือเวลาสักเกือบ2 ชั่วโมง เดี๋ยวลองกลับมาตีซ้ำครับเพราะว่ามันมีปลากัดครับผมวันนี้ แต่ฝนมันไล่นะ <laughs> เหมือนปลาจะกัดดีเลยครับ ตอนฝนตกอะ ต้องดูครับผมว่ามันจะกัดอีกป่ะนะ ฝนมันเล่นแล้วก่อน ได้เพิ่มอีกสัก2 แต้มก็ยังดีครับผม ลองมาซ้ำดู ตอนก่อนที่ฝนจะลงหนักมันกัดผิดไปครับ2 ตัวเลย ฝนมันตกหนักแล้วก่อนครับผม ต้องรีบหนีก็เลยอะ เลยไม่ได้ตีซ้ำเลยครับ เดี๋ยวลงไปที่หัวคะนานะครับผม เดี๋ยวรู้ว่าจะมีตัวเพิ่มเปล่า โอ้โห ปลากัดลูกปลาหน้าครับ เริ่มเลย เฮ้ย โอ้โหวิ่งเป็นไอ้นี่เลยครับนะ ใหญ่นะ โดนแล้ว โอ้โห ของเริ่มเลยครับ โดนแล้ว โอ้โห ของเริ่มเลยครับ ดูไกล ใหญ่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  ขึ้นคอน ขึ้นลิงนะครับ โอ้โห เป็นโลอะโลกว่า มันเริ่มเลยครับ โอ้ย กำลัง ลากเหยื่อมาตรงนี้ครับผมคิดว่าแต่ผมก็ได้มองเหยื่อผมคิดว่ามันกัดเหยื่อผมข้างหน้านี่ที่ไหนได้ครับเงยไปหน้าไปมันกัดลูกปลาแล้วอยู่ตรงนู้นไม่รู้ อ้วนตักเลย gripper โอ้ นี่ครับเดี๋ยวเพื่อน ดูดิ ไอ้บิ๊ก นี่ ย้อนแสงว่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวเพื่อย้อนแสงนะครับผม ดู อ้วนตุ๊บเลยดูท้องเลยครับผมนี่ น่าจะประมาณโลนึงโลขีดนะครับประมาณโลขีดโลประมาณนี้ครับผมโลกว่าแน่ ใหญ่มากครับ ขัดเม่นยางแคะ ผมคิดว่าจะหลุดไม่หลุดครับอย่างนี้มันติดดีอะ สายใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวไปเก็บรถกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินลงมาใหม่แต้มที่3หลังจากฝนตกครับผม โอเคลุยต่อครับโอ้โหไซส์ตึงเลย แต้มที่4มีหรือเปล่า ถอดใบหลิวออกดิ เอาเงียบๆเลยให้มันกัดให้เต็มๆไปเลย ระแวงใบหลิวแล้วมั้ง เฮ้ย โอ้รูเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยสายสวยว่ะ เรียบร้อย เฮ้ยเอาจนได้เลย
ได้ว่าแล้วต้องไม่โดน
เออสายสวยเลยเฮ้ยปลาที่นี่ปลานานี้ไซส์แบบสวยเนาะ
ใช่พี่
น่ะเออติดดีหรือเปล่าใส่สวิงก่อน <laughs> ว่า เดี๋ยวอดเดี๋ยวอด gripper ก็ไม่มี
ติดดีไหมติดดีพี่
ทีเดียว
ไป
โอเคโอเค
ปักติดแล้ว ว่าแล้วไม่ว่าไม่โดนมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
เออ
ไม่รู้มันโดนอะไร
เออไซส์งามเลยอะ
มันป่าไซส์เนี่ย นานมันไซส์สวย
เออโอ้โหจะหมดเวลาแล้วสิพี่ หมดท่าเลย
ผมยัง ผมยังเล่นนาอื่นไอ้นานี่ไว้เราเล่น
ตีมันมีนานี่จะตีนาไหน
โอ้ย
จะมาขี่หาน้ำเกลืออะไรก็ตีไปเถอะมาทั้งนาแยะ เอา
หล่นเลยแม่ กว่าอะไรต้องไม่โดนเด็ก
เออติดทะลุ
อุ้ย
เฮ้ย ขาอยู่ขาอยู่
ไอ้
เข้าไปยังปิ้นนะอีก
นี่อย่างนี้เลยพี่ไอตัววันนั้นอะ
เดี๋ยวกูอด เดี๋ยวอด
อดจนได้นะ แน่นปักอะ
เออ ทะลุเออ คีมีไม่ใช้เลยนะ
ก็ย่ามาเลย
โอเค ผิดทางปลามันกัดอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย นี่โดนเลยโดนเลย นี่โดนเลยโดนเลย <laughs> ผมกำลังเดินกลับเลยครับผมแต่ยังไม่ได้ปิดกล้อง นี่มาอีกแล้วแต้มที่สี่ <laughs> กัดเม่นยางครับเดินมามันกัดปุ๊บอยู่ตรงเนี้ย นี่ครับผม แต้มที่สี่ มาแล้วครับ มาลุยต่อครับผม หมดเวลาแล้วเนี่ยเกินเวลาผมมาหน่อยเองนะ กำลังมันเลยครับผม ต้องกลับไปรับลูกนะครับเดี๋ยวรับลูกไม่ทัน โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว แต้มที่5ครับเดินกลับมาเรื่อยๆนะกลับมาจะไปรถนะครับผมคือจะกลับบ้านอ่ะ โดนอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้หลุดพอดี หลุดพอดีครับผม นี่ ห้า <laughs> แล้วครับผมกัดเม่นยางแคะนะครับผม ผมก็เดินจะไปรถเพื่อจะกลับอะครับ แล้วก็เดินไล่ตีไปเรื่อยไปเรื่อยครับผม อันนี้เหวี่ยงมาทางนี้ตีไปไม้เดียวเองกัดเลย โอเคให้สวยด้วยครับผมลุยกันต่อเลย เดี๋ยวเดินตีไปเรื่อยครับจนกว่าจะถึงรถอะ ครับผม ก็หมดเวลาแล้วครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงเย็น เลยเวลามา นิดนึงเลยครับผม <laughs> ต้องไปรับเด็กนักเรียนโอเค ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็ วันนี้ก็ได้ไป5แต้มครับผม หลุดไป1แล้วก็มีกัดผิดกัดถูก กัดคายอะไรเงี้ยครับผมก็มีนะมีหลายตัวอยู่นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องพอแล้วครับผมก็ วันนี้อากาศดีเลย ฝนตกแล้วก็มาหยุดให้ช่วง เที่ยงครึ่งครับประมาณบ่ายโมงนะหยุด ให้ ก็เลยได้ตัวเพิ่มครับผม โอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไป5แต้ม ไปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ